คนที่ทำเพจหรือเป็น content creator นะคะ ต้องระวังเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็มิจฉาชีพนะคะ ก็ได้แจ้งมาแบบนี้นะ ก็โดยที่เขาเขาจะแท็กที่ที่เฟซ Facebook เราหน้าเพจเราอะค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเพจในการแท็กมานะคะ แล้วก็จำนวนถ้าเราเข้าไปดูในในผู้ติดตามเนี่ยจำนวนก็จะไม่ได้ก็ไม่มีไม่ก็คือเป็นเพจที่ตั้งขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้มีผู้ติดตามนะคะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะคะ ก็ค่ะก็จะเป็นเป็นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนว่าจะแจ้งให้คุณทราบโดยอัตโนมัติ โปรไฟล์ของคุณแสดงสัญญาณของความผิดปกติ เนื่องจากการละเมิดนโยบายการค้าและบริการที่กำหนดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า และคุณยังละเมิดโดยเจตนา ซึ่งอาจทำให้โปรไฟล์ที่เสียหายของคุณเสียหาย การเข้าถึงของคุณถูกจำกัดเป็นเวลา สามสิบ วันหรือถาวร และข้อร้องเรียนนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ลิงก์มาให้เรานะคะ ซึ่งก็อันนี้ไม่ทราบว่าถ้ากดเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าไม่ได้กดนะคะ แล้วก็มีว่าโปรดทราบว่าหลังจากที่ลิงก์หมดอายุ และคุณยังไม่ได้ตอบกลับเพื่อประกอบการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะ เราจะจำกัดการเข้าถึงของคุณเป็นเอ่อเป็นการจากชั่วคราวเนี่ย เป็นเวลา สามสิบ วันเนี่ย แล้วก็และจะไม่ให้มาตรการสนับสนุนและหรือความช่วยเหลืออื่นใดนะคะ ขอแสดงความนับถืออย่างสูง อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาแจ้งเตือนมา พอเราเข้าไปดูปุ๊บ มันก็เป็นเรื่องเพจ เอ่อ เป็น เป็นเพจอะค่ะ เขาแท็กมา แต่ว่าไม่ได้เพจนั้นก็ไม่ได้มีผู้ติดตามนะคะ ก็ยังไงก็ต้องระวังด้วยนะคะ จากประสบการณ์ที่ เอ่อ เคยโดน คือก็ทำอยู่หลายเพจนะคะ เป็นแอดมินอยู่หลายเพจ เคยโดน เอ่อ ตัว เอ่อ ตัว Facebook เนี่ยเขา เขา เขา เขาจะปิด ปิดเพจเราอะเนาะ เขาก็ คือ คือ คือเขาก็จะ เขาก็ปิดไปเลยอะค่ะ ก็ไม่ได้มาแจ้งอย่างนี้ว่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะปิดนะ ให้เรา เอ่อ คลิกลิงก์นั้นลิงก์นี้อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็คือเขา ก็คือปิด ปิดไปเลย แล้วก็ให้เราไปดำเนินเรื่องอุทธรณ์เอานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดจะ เอ่อ คลิกลิงก์อะไรนะคะ ก็ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูอะไรอะไรให้รอบคอบนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ